วันนี้นะคะพัชภูมิธุรกิจการเกษตรได้แอบมาดูสวนคุณหมอเล็กนะคะ คุณหมอเล็กนะคะปลูกจำนวน 800 ต้นถึง1,000 ต้นเลยทีเดียวนะคะ ไปดูค่ะคุณหมอปลูกเป็นแนวรั้วนะคะปลูกเต็มทุ่งนาเลยนะคะ ที่เดิมนะคะปลูกข้าวทำนานะคะ3 ไร่นะคะ ตัดสินใจมาปลูกไม้พะยูงจีนพะยูงเวียดนามที่เข้าร่วมโครงการที่พัชภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ จำนวน 800 ต้นนะคะ ในเนื้อที่ปลูกเต็มหมดแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะได้โอกาสนะคะ แอบชมสวนคุณหมอเล็กนะคะ ขออนุญาตชมสวนนะคะ วันนี้ได้ชมแต่ด้านนอกนะคะ เพราะว่า ติดป้ายนะคะ บุคคลภายนอกห้ามเข้านะคะ เลยเกรงใจนะคะ ก็ ฝากพี่น้องดูนะคะ นี่คือแปลงหมอเล็กอยู่ที่อุทุมพรพิสัยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สวัสดีค่ะ